กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาจัดกำลังพลจิตอาสาฟื้นฟูทำความสะอาดโรงเรียนหลังน้ำลดในพื้นที่ประสบอุทกภัยของตำบลหนองทรายขาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี พันเอกนันทภพชัยสงฆ์ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยใจของหน่วยกว่า สามสิบ นายร่วมกับคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านสะเตยนำรถยนต์บรรทุกน้ำของหน่วยขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรจำนวน หนึ่ง คันและรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทรายขาวจำนวน หนึ่ง คันร่วมกันทำความสะอาดฉีดล้างดินโคลนและเก็บทำความสะอาดขจัดคราบน้ำบริเวณโดยรอบอาคารเรียนห้องประชุมและโรงอาหารพร้อมทั้งเคลื่อนย้ายจัดระเบียบสิ่งของเพื่อเป็นการฟื้นฟูสถานที่โรงเรียนบ้านสะเตยตำบลหนองทรายขาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งเคยได้รับความเสียหายจากอุทกภัยอันเกิดจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้ระดับน้ำได้ลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเหลือเพียงบางส่วนเล็กน้อยที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ซึ่งหน่วยจะพิจารณาจัดกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือในโอกาสต่อไปครับ